เอาอะไรล่ะ เปิดทำไมนะ
มาใส่ให้
โม่
มีดาวด้วยอ่ะ
โม่
ส่งดาวให้เราหน่อย
มันต้องให้คนอื่นส่งให้เรา
ใช่
ดาวนั่นคือ
Kalau ada maya sedap sikit siang lo.
โบนี่พอตอนกลางคืนเนี่ย มืดมืดนั้นตามันเป็นสีเนี่ยน่ากลัว
เขาสั่งเขาสั่งขนมจีนตั้งนานแล้วไม่อ่านไม่ตอบแล้วก็เพิ่งมาตอบ
เอ้ย
เฮ้
เขาไม่ว่างเพราะว่าแอดมินไม่อยู่ไง แอดมินไม่อยู่แอดมินอยู่ในครัว
เอา
อ่ะแอดมินไหน
แอดมินทำเพราะว่ามันตอนเที่ยงลูกค้ามันหน้าร้านอีกอะไรอีกมันคนไงก็ช่วยดูให้เขา
ไม่ใช่เขาบอกว่าโทรเลยไม่ใช่โทรสั่ง
อ่ะมีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคน
ทำไมก้มค่ะ แล้วไปกดอะไรอีก
เดี๋ยวเลยดูเฉย
เออไม่มีอะไรค่ะ จะทดสอบระบบค่ะ เพราะว่าเข้าระบบ ซี เอฟ ไม่ได้นะคะ
ๆสาม
เขาตอบหรือยัง คุยกันได้นะ เราทำออเดอร์ลูกค้าพังๆค่ะทุกคน
สามคนแล้ว
สามคนแล้ว
สี่
สี่แล้วรายงานตัวด้วยค่ะ นี่ย่าย่าย่าคิดถึงนะคะ
โอ้ตายาวมาก รา
เฮ้ยอ้าฉันคิดถึงเธอ
ถ้าไม่มีไฟแล้วก็มองไม่เห็นปิดไฟ
ใช่อัลฮัมดุลิลละ โชคดีที่สายตายาวนะคะ ไม่ต้องใส่แว่น
บอกสั่งชัวร์สุดสั่งถั่วสุดอ่ะหนึ่งถุง
อ่าสั่งถั่วค่ะ
มาสั่ง
สวัสดีสามห้าคนค่ะ ทุกคนแนะนำตัวได้นะคะ บางทีหายไปสองปีนี่มันลืมนะคะ ว่าใครชื่ออะไรกันแล้ว เสียงเบาใช่ไหมเดี๋ยววันจันทร์นี้จะจะไปดูไมค์แล้วนะ
จะไปหนึ่ง
โมบัสจะตาสะอาด
ไม่ตัวเลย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 
คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงคิดถึงมากเลยนะ
สารเราอยากใส่ตายาวแล้วบอกให้คนอื่นอ่าน
เอาไม้นั่นไหมไม้อะไร
เอาถุงมาถุงมาทุกคนพอดีเราทำออเดอร์อยู่ตะลามค่ะคิดถึงนะอันนี้หายไปสองปีเลย
ยังบุคคลมา
ปีเลย
โอมาติ๊กต็อก
สองปีสะบักป่วยค่ะเกิดอุบัติเหตุด้วย ล่าสุดเกิดอุบัติเหตุโดนไฟดูดเนาะแล้วก็มันชาค่ะก็เลยพักยาวไปเลยแล้วก็เอาเราให้หายแล้วค่ะทำดีแล้วก็เลยกลับมา กลับมาแล้วก็ ทดสอบระบบอยู่นะคะ ระบบ ซี เอฟ ปรากฏว่าเข้าไม่ได้สบายสองปีค่ะไม่ได้ทำอะไร
สร้างบ้านสร้างบ้านสองปีไป
สองปีคือไม่ได้เข้าระบบอยู่ๆพอจะเข้าไปคือมันแบบเป็นภาษาอะไรต่างด้าวอะไรหมดแล้วเข้าไม่ได้ก็เลยตอนนี้ เลยมาตั้งกล้องเพื่อที่จะได้ทดสอบระบบค่ะว่าเออมันขึ้นอะไรอะไรแต่ว่าระหว่างที่ยัง ที่แอดมิน ระบบเขา
Ini lah anak ni lagi
ยังทดสอบกันยังไม่จบเนาะเราก็
dia.
คุยคุยทักทายกันได้นะ
Ni tapi jamu lah, ni tak ada sekarang.
เมื่อวานเฟซไม่แจ้งเตือนว่าการมีไลฟ์
Ah, tu lah. Hmm. Oh, okey, tak apa boleh.
อืมใช่ไหม
Banyak naik mau ni.
ต้องกดต้องต้องแบบว่าถูกใจเพจการนี้บ่อยๆนะแบบ
Nama. Nama. Ada apa lagi?
มันจะได้แจ้งเตือน
ไม่
ครับผมแอดมิน
เห็นยังไม่มา
อยากกินสเต็กแล้วเอาถั่วกิโลจ้า
ฮ่าอยากกินสเต็กแล้ว
เอาถั่วกิโล
เอาถั่วกิโล
ฮะ
เอาถั่วกิโล
หนึ่งโล
สเต็กชอแล้วนะเดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วสเต็กเราไม่ได้มีเลยนะไม่ได้ทำ
Tak long pun. แล้วก็เท
นี่นี่นี่มือหมักสเต็กอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ข้างๆนี่มือหมักสเต็ก
ตอนตอนตอน Duduk
ไม่เอา
เดี๋ยวเราทำไผ่ชอแล้วชอแล้ว
ไม่กินกูมากิน
สเต็กเนื้อแดดเดียวนะ ทำเดนละ อืม เอฟ ซียังเหนียวแน่น
เอาแบบไม่คลุกผงนะหนึ่งโลเอาแบบไม่คลุกผง
ฮะ เอาแบบไม่คลุกผง
เอาแบบไม่คลุกเพิงผง
ถั่วถั่ว
ถั่ว เอาถั่วทุกอ้าเอาถั่วแบบไม่คลุกผงหนึ่งโล
ถูกใจทำตุกา
เรามาขายว่าเรามาซื้อ
นี่เรามาซื้อนะเราไม่ได้มาขายใครมีสินค้าอะไรเสนอเราได้นะเราช่วยซื้อบ้าง บอกได้ว่าขายอะไรนะวันนี้เรามาคุยกันแบบว่าให้หายคิดถึง เร็วๆอ่ะออเดอร์เร็วๆอ่ะออเดอร์อ่ะพี่นี่น้องยี่มาแย้วล่ะน้องยี่แบบกินข้าว อันนี้เกลียตาปฏินี่น้อง ตีนข้างๆได้ไม่เราเราจะได้ไปละหมาดกัน มาตัวหญิงดิ อันนี้เป็นข้าวเกรียบ ขาไก่ค่ะ
เอานะ
อืม
ไม่มีอะไรวันนี้มานั่งคุยเฉยๆยังไม่ได้ขายแต่ว่าถ้าจะซื้อก็ขายนะ
ตอนทำในไลฟ์ใน story อ่ะ
กำลังทดสอบระบบอยู่เนาะนะที่ ซี เอฟ Manager มันขายได้ก่อนมันใช้ได้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาไลฟ์ขายกันนะเช้าแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ระบบ ซี เอฟ อัน มันไม่มันมันไม่สะดวกต่อแอดมินเวลาเขาทำงาน โย
คนซื้อก็ไม่สะดวกต้องมานั่งแคปจอ
อ่ะอันตี้ฉันถามเยอะแล้วเอาไม่เอาไม่ยอมมาเลย
ใช่แล้วก็คนซื้อก็ต้องมานั่งแคปจอมานั่งต้องนั่งอธิบายแบบตัวก็เลยรอระบบ
นะคะเนี่ย
ซี เอฟ ที่ใช้งานได้ก่อนนะ แล้วก็ทุกคนบอกตรงเลยคิดถึงมากระหว่างระหว่างที่หายไปก็คือไปรักษาตัวด้วยแหละอืมเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะเกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็หายเกือบปกติแล้วค่ะ
เอาละแล้วส่งคืน
เกือบเป็นปกติแล้วที่ใช้คำว่าเกือบเป็นปกติเพราะว่าบางทีพอเราใช้มือ มากๆบางวันมันก็จะมีอาการแบบเออชาหรือ เหมือนแมลงแบบไต่อยู่นะคะก็ แต่ก็อัลฮัมดุลิลละค่ะมันมันฟื้นมาก็ทำดีละแล้วค่ะดีกว่าทำอะไรไม่ได้เนาะพอได้ทำบ้างก็รู้สึกว่าตัวเอง มีคุณค่ามากขึ้นค่ะเหมือนก่อนหน้านี้คือแบบอืม รู้สึกแบบเออทำอะไรไม่ได้เนาะแบบสภาพจิตใจก็แบบ เออห่อเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเริ่มทำอะไรได้ก็อ่าสภาพจิตใจดีขึ้นสุขภาพก็เลยดีขึ้นตามไปด้วย ก็เลยมานั่งกดไลค์ดูเนาะแบบเออเราทดสอบระบบกลับมาไลฟ์อีกสักรอบนึงตอนที่กลับมารอบนี้ชอเราจะทำงานแค่กลางวันนะทุกคนเพราะว่าอายุเยอะแล้ว
เมื่อวานเฟซไม่แจ้งเตือนเลยว่าป๋ามีไลฟ์
เมื่อวานเฟซไม่แจ้งเตือนหรอเราดอช่วงนี้ยังไม่ค่อยแจ้งเตือนนะ เราก็มาไม่เป็นเวลาด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าต้องกดถูกใจคอมเมนต์กันบ่อยๆอ่ะบาง คือเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนตัวยงใช่ไหมมันถึงจะเด้งใช่ไหม ต้องได้ต้องได้ อะไรนะได้เครื่องหมาย
ไม่กินมาตั้งหนูกิน
แฟนตัวยง
ไปมาเรียกสิยืนอย่างนี้แล้วก็
อยากให้ดูหลังกล้องอ่ะ
มันก็เดินมาเดินมาก็ตั้งวางที่กินดมอย่างเดียว
ดูไหมหลังกล้องทีมงานเดี๋ยวแพนกล้องให้
มองมองบนทำไม
มามา อ้างว่าไหนผม
แค่เราทำเลยไล่อ่ะสิบคนแล้วมาชาอัลลอฮ์ทุกคนคิดถึงอันนี้ใช่ไหม มาชาอัลลอฮ์
มานอนนะ
ไม่ก็ยังไม่ได้ใส่นะเสียงดังฟังชัดไหมคะทุกคน
มีดักก็
เสียงดังไหม
แต่ง มีแต่งของปกติ
อืม
ตอนนี้นะคะจะบอกว่าเออเราก็กำลังทำโรงผลิตอีกที่หนึ่งนะคะอยู่ที่ ปากทางเข้าหาดตะโลกาโก
สุกัญญาสวัสดีค่
สวัสดีค่
นะคะ
ะ
ะ สุ
ถึง
สุ
กัญญา
ภูเก็ตแล้ว
กัญญา สวัสดีค่ะ
ถึงภูเก็ตแล้วยังวันนี้ภูเก็ตเมื่อวาน
ถึงภูเก็ตแล้วยังคะ
เอาอย่ามาเอากลับมาแล้วขอ
เมื่อวานไม่อยู่พอดีไปส่งของยะลาค่ะ
สลามุอะลัยกุมเลยทักทาย
อ่า วะอะลัยกุมุสสลามสุไบดาวันนี้มาทักทายกันนะคะว้าวชอบสิบสามคนดีใจอ่ะมีแต่คนคิดถึงเราเอามีดาวแล้วนะ ใครแบบว่า
แข็งแรงแล้ว
แข็งแรงแล้วอัลฮัมดุลิลละใช่แข็งแรงแล้วก็เลย เออลองกลับมาทำงานสักพักแล้วแหละก็เลยแบบอ่ะลองมาไล่ไล่ไล่ดูนะคิดถึง แข็งแรงแต่แข็งแรงก็คือหายประมาณ
แวะมาทักทายให้กำลังใจกันค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
แวะมาทักทายให้กำลังใจกันค่ะคิดถึงนะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เขาหา siapa?
โอ้วันนี้ยิ้มกว้างเลยมีแบบมีคนแบบ มีคน คิดถึงเราเยอะอ่ะขอบคุณนะคะ
Saya siapa ha? Kau siapa?
ลงที่กูเป๊ะ tengok
ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ
Ya.
ขอบคุณมากๆนี่เรามาทำออเดอร์นะคะออเดอร์ลูกค้า
สุกัญญา ส่งสติกเกอร์หัวใจให้
ขอบคุณสติกเกอร์ด้วยค่ะ
แวะมาทักทาย
หัวใจพองโตเลย บอกว่าแข็งแรงแล้วทำดีละมือใช้งานได้เกือบปกติ คือจะบอกว่าปกติก็ได้นะแต่ว่ามันจะมีอาการนานๆครั้งหรืออากาศเย็นหรือว่าใช้งานหนักเกินไปอย่างเงี้ยมันจะมีอาการเหมือนแมลงไต่หรือว่าชา กลับมานะแต่ว่าเราก็พักพักแช่น้ำอุ่นแป๊บนึงมันก็หายค่ะแต่ว่าสำคัญกว่านั้นก็คือพอเราได้ทำอะไรอ่ะสภาพจิตใจเราก็แบบดีขึ้นพอสภาพจิตใจดีอ่ะเนาะเหมือนที่เขาบอกอะค่ะว่า
ประโยคให้กินเลย
ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวอย่างเงี้ยพอใจเรารู้สึกรู้สึกแข็งแรงใช่ไหมคะร่างกายเราก็แข็งแรงได้ด้วย กาปัวอดีละฮะตะเลย
ไลฟ์นี้ขายไหมคะ
อ่าเที่ยงกว่าแล้วเดี๋ยวนี้
ไลน์นี้ไม่ได้ขายค่ะ
จะซื้อก็ขายค่ะ
จะซื้ออะไรคะขายขายขาย
ไม่ได้ขายยังไงขายค่ะ แต่ไม่มีระบบ ซี เอฟค่ะ
อาดี้จะเอาอะไร
ไม่พักเหรอพวกเธอ
หืม
เที่ยงกว่าแล้วนี่จะบ่ายโมง
ไอสแกนนิ้วไหมอะ
ก็ก็ออกช้าก็เข้าช้า
เอาช้าโอเค
ก็ตามนั้นไง
อืม ก็หนึ่งชั่วโมง
ไม่
ไม่จริงต้องเป็นเวลา
ไม่มีหรอ
ต้อง
ฉี่ของเธอ
ก็
ตั้งเวลา
ไปเลยถ้าจะ
ก็อันนี้ไงเที่ยง
นี่ใส่ถุงใส่ใส่ถุงใส่ถุง
รอก็คง บ่ายสามเพราะว่ายังเพลินอยู่
อย่าด่าอย่าด่า
ใช่
แล้วยูบอกให้ซีให้อะไร
ไม่เธอไปเธอไปเลยเสร็จอันนี้เธอไปได้เลยอ่ะเก็บหมด เฮ้ยมาไปนั่นนี่ บนกล่องบนกล่อง
เธอต้องเตือนยอบอกว่าถึงเวลาพักแล้ว
เธอก็บอกสิ
เดี๋ยวคิดถึง เอฟ ซี อ่ะ
เอ
แล้วเที่ยงกว่าแล้วยังจะขึ้นไลฟ์
อ วะอะลัยกุมุสส
บ่ายโมงแล้ว
อีกเมื่อกี้
ลาม
นี่ก็บ่ายโมงแล้ว
แม่
บ่ายโมงก็ต้องพัก
คิดถึงมาก
อืม
แล้ว
เลย
ไม่รู้ปัดขึ้น
อ่าไม่ต้องพักเที่ยงกินโต๊ะ
สลามค่ะ
ยาวค่อยกลับ
หายนาน
หายนาน
ก็ยกกดไลฟ์เมื่อกี้
มาก
มาก
ก็เที่ยงครึ่งแล้ว
ใช่ไหมอ่ะพอดีป่วยเกิดอุบัติเหตุค่ะก็เลยรักษาตัวก่อนนะเพิ่งหาย
เนี่ยกินข้าวอยู่ข้าวเกรียบ
เออ
อืม
อันนั้นอิ่มแล้ว
อิ่มเลยเรากินข้าวเกรียบกันมีนี่พนักงานจะไปพักแล้วค่ะเราคุยกันชิวๆนะ บอกเธอบอกเธอไปพักได้ค่ะสแกนนิ้วไปพักได้เลย
ไม่ เออพอพอได้ไม่ถึงไหนกัน
อันนี้โบเลตรงโบเลตรงโบเลตรงวัตถุปิดฝาเนี่ยเออมาทานต่อ
อืมแล้วก็เธอ
อ่ะ
มันมีแก
ไม่เนี่ย
นี่ซอสที่สุดท้ายสุดท้าย
แกแตะ
สลามค่ะคุณลูก
ได้นี่ได้แบบ
ใครโพสต์นี่สลามค่ะคุณลูก
อ่ะ สลามค่ะ
ร้านเปิดแล้วค่ะ
เด็กนาเอ้ยอามานี่
แวะมาทานอาหารสูดอากาศบริสุทธิ์
อามานี่ใช่ไหม
สลามค่ะหาย
ที่สวน
อันนั้น
นานมาก
ริม
ก็ไฟเลย
สลามค่ะ
น้ำหลังบ้านนะคะ
เออ พอดีการเนียนไปโดนไฟฟ้าดูดค่ะแล้วก็
ด่าได้
ชาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพักรักษาตัวแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์
แอปดีอันนี้ชุมชน
ขยับขยาวลง
มันฟื้นเรื่อยๆมันดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็เลยแบบเออพอดีขึ้นก็เลยกลับมาทำงานค่ะ
อ้าว
กลับปวดนะ
ชอบค่ะชอบค่ะโกโก้ของร้านอร่อยอร่อย
อืมขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเจ็ด
สิบห้าคน
โอ้ขอบคุณผู้แชร์ด้วย
แล้ว อ้อมผ่านไปสิบสี่แล้ว
เดี๋ยวเราจะกลับมาไลฟ์เหมือนเดิมทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะคะ
โอ้ย จี้
ยากกว่านะเอ๋
ก็เดี๋ยวซื้อแอน
คิดถึงทุกคน
คิดถึงต้องมาเยี่ยมมากนะ
จริง
พาอาเปมายังพาอาเปมา
นี่ เธอต้องมาเยี่ยมนะพาสามีเธอมาเยี่ยมฉัน
ก็ไม่ได้รู้ เอออันไม่ได้จริงระบบการหาย
เธอต้องพาสามีเธอมาเยี่ยมฉันด้วยนะนี่ มาหมักเนื้อนี่มีลูกมีลูกค้าถามถึง เนื้อสเต็ก เนื้อหมักสามรส เนื้อแดดเดียวเนื้อส้มอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะกลับมานะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเหลือแต่ข้าวเกรียบอย่างเดียวจริงๆค่ะเพราะว่า
Tok. Kita orang tok.
เออแล้วก็หายไปเท่าไหร่นะสองปีว่าจะเอาล็อกแต่ สองปีตั้งแต่เราโดนโควิดแล้วก็หายไปเลยแล้วก็มามาเกิดอุบัติเหตุเนาะแล้วก็ ดีขึ้นหาย
นี่รถไฟฟ้าแพง
แล้วพอดีเดียวได้
เพิ่งดูไลฟ์นี้ไลฟ์แรกค่ะจากการหายมานาน
ใช่มาเมื่อวานแล้วลองลองแบบนี่คือมาลองแบบทดสอบระบบดูเนาะพอดีจริงๆอ่ะตั้งใจจะไลฟ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ที่กะใส่อยู่มีขายหน้าร้านไหมคะ
มีค่ะมี จะไปซื้อที่ร้านใช่ไหม
บอกว่า วันมาตรงนี้อ่ะ
มีไหม
แล้วก็
ที่กะใส่ที่กะใส่อยู่คือตัวสีส้มอะค่ะที่ได้ไปเมื่อวาน
เอาใส่ เป็นซองว่าเป็นเนี่ยนะจะเอา
ไม่พับข้างนั่นแหละ
พับข้าง
แค่เนี้ย
พับข้างไม่มี
ตัวนี้หรือว่าตัวพับข้าง
เอาไปตั้งหน้าร้านเลย พับข้างขายดีดูร้านค้าอื่นสั่ง ตั้งเยอะแต่ว่าที่ร้านเราไม่มีเพราะว่า
เชิญเดี๋ยวจะซื้อแบบนี้
หมดแต่ไปตั้งที่อื่นขายไม่ทัน <laughs> บรรจุไม่ทัน
บ่ายโมงเกือบบ่ายโมง
อ่าอ่า แม่ไปแม่
เลทได้นะ
แม่เขาทำงานแล้วเหรอ
น้องอีฟอีฟว่าอะไรอ่ะ
แม่แม่เขาทำงานแล้วก็กิน
โอ้อ่านอีฟหน่อยแม่แม่สแกนทำงานแล้วเหรอ
ก็นั่นแหละ
อ่า
ไม่สแกนพักเที่ยง
ได้ มาชมน้องแม่เข้างานก่อนด้วยล่ะโอ้พนักงานดีเด่น อืม
แม่เขาทำงานแล้ว กดเถอะสิยะ
ยบผักยังไม่ได้ยบผักยังไม่ได้สแกนไง
อันตี้ให้กี่วัตกี่บาทอันตี้
ก็นี่ไงอัพถามว่าที่ใส่อยู่
นาทีละสองบาท
นาทีละสองบาท
มันมีขายหน้าร้านไหม
อืม
หนูหนูนะที่รักสองบาท
ไม่มีเดี๋ยวจะเอาไปตั้งไว้ให้นะคะ
เชิญค่ะตามสบายค่ะ
เดี๋ยวเอาไปตั้งไว้ให้ที่หน้าร้าน
เอาเลยเอาแล้วก็ขึ้นแทนเธอไม่ต้องคุย
อืมไปเราไปกินข้าวกันไม่เป็นไรโมขยับกล้องเข้ามาหน่อย
หมดละ ไม่กินแล้วหมดนานหนีไปแล้ว
Lalu dah mak nak buang buka sak ni.
อืม นายกินเหรอ
สวย
Hmm, nak dah.
โมนาหนีไปแล้ว
Nak nak dah.
นายกินข้าวแล้ว ร้านประจำโย
อืม
ร้านไอ้นั่นน่ะร้าน
อยากเล่นเกมอ่ะมาเยอะมากวันนี้ขอบคุณนะ
ไตรถ ร้านไตรถ
ขอบคุณนะคะ
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เขาตอบได้ยังจงนั้นเข้าได้ยังระบบ
ไม่ตอบ
เดี๋ยวจะมาทดสอบระบบนะ อีไปดูที่ร้านนะชอบแล้วเดี๋ยวกันนี้
อ่
ตอบหรือยัง
กันนะ
าเขาไม่ตอบนะ
เอาไปสิบถุงนะตั้งที่ร้านนะ
เขารอเซิร์ฟเวอร์อยู่เซิร์ฟเวอร์น่าจะเข้า
เราทำเต็มค่ะ
ที่ร้านจริงๆอ่ะมันจะมี ปลาเส้นที่มันมีประจำอะค่ะ
สุอาอยู่ไหมถ้าสุอาอยู่วัดใจผัวมาเลย
วันนี้กับวอแวกิตอ ส่งกำลังใจขอบคุณค่ะคุณน้อง กับวอแวนี่แวตะปอ วันนี้
ไร้แว่น น้องหลังนั่นแว่นหนูหลัง
วันนี้วัยรุ่นแม่เดี๋ยวอากาแว่นแว่นเก็บไว้ตรงนี้แม่ วันนี้วัยรุ่นวันนี้วัยรุ่นนะคะ
อันนี้เหรอที่สั่งร้านของคนนั้นที่มา
อืม อืม
อ๋อ
สองนั่นเหรอ
ใช้ยังไงอ่ะใช้ไม่เป็น
ไม่รู้เห็น
ทักทายทักทายใช่
อ๋อ อันนี้คือตัวหมุน
ตัวหมุนเราไม่ต้องหมุนเลยนะเออ
ไม่ใช่แบบนี้ทีใช้แบบนี้
อ๋อ
นี่ไงเขาบอกอยู่
อืม
พอเราจะทำภาพให้เห็นเลยอ่ะ
ทุกคนอยากให้เราเอาอะไรมามั่งทุกคนอยากให้เราเป็นแบบไหนรูปแบบไหน ฝากแนะนำได้นะก่อนที่แบบจะมาไลฟ์จริงนี่คือแบบมาทักทายกันก่อนซาวเสียงซาวเสียง นี่ลองดูระบบจงยศตอบแล้วไหมอ่ะ
หืม
ยศตอบแล้วไหมอ่ะ
ยังไม่ตอบดูแล้ว
คือเราจะไลฟ์ไม่ได้ค่ะถ้าเกิดว่าระบบ ซี เอส ยังเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่นเกมเล่นกิจกรรมเหมือนที่เราเคยเล่นนะ คะทีนี้ถ้ามันแบบ
Kalau tu mi hak ni mak iki kena wak iki nak ping.
ซีเอสไม่ได้ มันก็จะทำความแบบ ยุ่งยากให้ลูกค้าคือ
Kena wak ping ki sebab tu dah cari yang สองพันสาม
ต้องแคปหน้าจอ เหมือนเมื่อวานใช่ไหมที่สุกัญญาได้รางวัลอ่ะก็ต้องมา
อันตี้
ฮะ
เมื่อวันที่อันอันตี้ซื้อนั่น
นั่งแคปส่ง จริงถ้าระบบมันเดินนะคะเราก็จะบอกให้แบบพิมพ์รหัสอะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมทายปัญหาก็แบบ
ยัง
ล็อกให้เรียบร้อยให้กี่คนจำนวนเท่าไหร่ก็คือ เออใครความเร็วอะไรมันก็ดูดไปก็คือคนนั้นได้ แต่ถ้าแบบต้องมานั่งแคบหรือปักหมุดอะไรเงี้ย
คือไง
ด้วยความที่การนี้เป็นคนที่แบบว่าขี้เกรงใจอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเนี่ย <laughs> ก็ลำบากอีกเนาะเออ ก็ได้เวลาอันควรแล้วทุกคนขอบคุณมากอะที่อยู่ด้วยกันพิมพ์ถามอะไรได้นะ
ไม่อยากไปไม่อยากไปไม่อยากไป
ไม่อยากไปเลยแต่ว่าต้องไปแล้วเพราะว่าจะไปละหมาดก่อนเนาะละหมาดกินข้าว
เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เชื่อว่าช่วงบ่ายๆนะ บ่ายสองเช้าแล้วละหมาดอะไรให้เรียบร้อยก่อนทุกคนฝากดุอาให้ด้วยนะดุอา ดุอาให้กันและกันนะ ดุอาคือจะบอกว่าตอนที่แบบว่าป่วยอยู่นะคะที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ป่วยแล้วแบบเพื่อนทุกคนเป็นห่วงมากนะคะเพื่อนในเฟซเพื่อนในชีวิตจริงพี่น้องทุกคนแบบช่วยกันขอดุอาแล้วแบบมหัศจรรย์มากอ่ะจาก
ยาวเอง
ไม่ตั้งตรงแล้ว
ที่ ที่อาการเหมือนเหมือนแบบ
อันว่าตั้งตรงนี้แบบเออเราจะแบบเอาหน้าร้านอ่ะคือ
เหมือน
เนาะ
เหมือนอะไรอ่ะอัมพฤกษ์อะค่ะคือขยับไม่ได้อะไม่มีแรงนะแล้วแบบ
เนี่ยไปตั้งที่หน้าร้านเนี่ย เนี่ยเขาว่าจะเอาแบบนี้ด้วยอันนี้ไว้หน้าร้าน
มันเป็นมือข้างขวาด้วยข้างที่เราถนัดอะค่ะทานข้าวทำงานคือข้าง
เอาไปตั้ง
ถ้าไปอย่างละห้าบอก
นี้ แล้วหลังจากนั้นก็รู้สึก จิตใจอะค่ะรู้สึกมันมันห่อเหี่ยวอะมันคือ ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็เลยแบบเงียบหายไปรักษาตัวเนาะแต่ว่าเพื่อนๆก็ช่วยดูอาให้บ้างอะไรบ้างทีนี้ เออพอความเจ็บปวดมันลดลงใช่ไหมคะเราก็แบบ
อันที่ต้องใส่
โอเคตั้งสติค่ะตั้งสติแล้วฝึกใช้มือ
ภาพนี้
ใช้งานมือซ้ายกวาดมือซ้ายทานข้าวมือซ้ายรีดผ้ามือซ้ายทำงานบ้านมือซ้าย
อะไรนี่ โทรศัพท์ใครนะ
ที่เราชอบค่ะ
คนทอด
ขอบคุณค่ะ
คนบางปูข้าวเกรียบ
พอทำได้พอเราเริ่มทำอะไรได้อะรู้สึกว่าเออมันมีคุณค่าอย่างเงี้ยเออเราเราก็ทำได้นะแล้วก็แบบ
อันนี้
พอเริ่มทำอะไรได้รู้สึกตัวเองมีคุณค่ากำลังใจก็เริ่มมาค่ะพอกำลังใจมาก็แบบ
บาบะบะเตยายาค่ะคนงานไม่มีพักเที่ยง
พยายามกินข้าวตรงเวลาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ทานข้าวตรงเวลาทานยาตรงเวลาแล้วก็แบบเออกายภาพนี่คือใช้คำว่า
โอเค
ทุกวันแล้วก็แบบพอเริ่มดีขึ้นก็วันเว้นวัน
อ่าโอเค มาส่งด้วยนะคนงานไม่มีผู้ชายลา
ฝังเข็ม กอกเลือดคือจะคือถ้าใครถามว่าทำยังไงหาย ไม่รู้จะบอกว่ามันหายกับอะไรจะบอกว่าคือทุ่มเทกับการรักษามากค่ะเพราะว่า
ผู้ชายไม่มีผู้ชายลา
อยากกลับมาเป็นปกติอยากกลับมาทำงานค่ะ
อ่าเบเย่ไม่มาหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะเบเย่ลา
แล้วก็ที่สำคัญตอนนั้นเหมือนพอเราไม่ได้ active ใช่ไหมคะด้วยความเราป่วยเราแบบขยับทำอะไรไม่ได้อะมือข้างนึงทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็
อืม ลังไม่อยู่ลัง
ด้วยความเจ็บปวดอะค่ะเราต้องเอามือข้างนี้ค่ะ
ไป ที่ไหนไม่รู้
สมมติว่านี่เป็นอ่างใช่ไหมเราต้องแช่อยู่ในน้ำร้อนตลอดเวลาจนกระทั่งน้ำที่มันร้อนๆอุ่นหายไปเนี่ยต้องวิ่งเข้าห้องน้ำค่ะในห้องก็คือเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น
อ่า
ให้น้ำร้อนมันไหลผ่านอะตลอดเวลาแล้วน้องก็ต้มน้ำเสร็จก็วิ่งมาแช่อยู่อย่างนั้นเลยค่ะแล้วก็ ด้วยความไม่ได้ active ใช่ไหมน้ำหนักก็คือดีขึ้นไปถึงเจ็ดสิบสอง
โอ้อยู่ตรงนี้เองอ่ะ
จากจากแบบเออขึ้นเร็วมากค่ะเร็วมากตกใจ แล้วพอเราได้ทำงานได้กลับมาทำงานแบบเริ่มจากทำงานเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะก็คือเออไปเพาะผักอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เออพอได้อยู่กับอะไรเขียวๆแล้วรู้สึกว่าเออโอเคมันสบายใจ
นี่นะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลย
เห็นไหมขนาดวันนี้ยังมาสี
สบายตา
ดี
เขียวเลย
เออแล้วก็ เราก็เลยแบบเออฟื้นตัวดีขึ้นไปกินข้าวเลย
เขียวเหนียวซับไม่ไปแล้วหมอนาไปแล้วบอกแล้วหมอนาทิ้งไปแล้ว
เออ ไปกินข้าวในบ้านด้วยมีข้าวผัด
ไม่เอา
ไม่จริงมีข้าวผัด ไป ออโต้
ไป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 
มันก็เริ่มดีขึ้นใช่ไหมคะพอไปเพาะเดี๋ยววันว่างๆนะคะ
กินนะไปกินที่ไหนกินอะไร
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวจะ
ฮะ
จะพาไปไลฟ์ที่สวนผักนะก็มาปลูกผักสลัดอะไรเงี้ยช่วงเช้าคือตื่นขึ้นมาพอลูกไปโรงเรียนดูแลลูกลูกไปโรงเรียนแล้ววิ่งไปที่สวนผักดูแล้วแบบสบายตาก็เออรู้สึกว่า มีคุณค่าอย่างเงี้ยพอมีคุณค่าเออจากที่แบบว่าที่ เออจะหายเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยพ่อหมอก็บอกว่าเออมันนานนะกว่าจะหายอาการเส้นประสาทอักเสบอะไรอย่างเงี้ยปลายประสาทอย่างเงี้ย แล้วมันก็ฟื้นอย่างรวดเร็วมากตั้งแต่พอสุขพอพอ จิตใจเราแบบรู้สึกว่าเออเรามีคุณค่าเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ฟื้นฟื้นฟื้นค่ะแล้วก็ พอฟื้นมาได้อ่ะก็เลย โอเคพร้อมกลับมาทำงานแล้วอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะก็ประชุมกับเด็กๆว่าเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันต่อนะเพราะว่าใจพร้อมกายพร้อมแล้วนะแต่ว่า <laughs> ก็คือทำไปพร้อมๆกันก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ต้องตั้งใจลดน้ำหนักด้วย <laughs> เพราะว่าตอนที่ป่วยนี่คือน้ำหนักดีดขึ้นเยอะมากอาจจะเป็นสภาพจิตใจเราเยอะแบบ ย่ำแย่ด้วยเนาะคือแบบเหมือนคนที่เศร้าๆอะไรเงี้ยน้ำหนักการเบิร์นการการอะไรนะที่หมอบอกการ
ขยันขยันต้องลองทานผักของสามีแล้ว
เออ ได้ได้ได้ <laughs> มาเที่ยวที่สวนผักได้นะคะกำลังขยับขยายอยู่เพราะว่าตั้งใจจะปลูกทานเองด้วยแหละแล้วก็มีคนสนใจเยอะเย็นๆมีคนมานั่งชะเง้อดูอะไรเงี้ยก็ได้ แลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างเงี้ยบางคนก็แบบเออไม่อยากปลูกก็มาซื้อมาเลือกเองที่หน้าสวนได้ค่ะเลือกจะเอาต้นไหนแบบไหนแล้วก็มาชั่งกัน
เหรอ
ทำดีละ เออแล้วก็ พอคือจะบอกว่าจริงๆจริงๆเลยก็คือแบบ
บอกว่าเนาะ
ถ้าใจเราแบบว่า
ยาย nanya
มีกำลังใจอ่ะบอกว่ามันต้องหายนะ
Ni cing itu apa?
มันต้องดีขึ้นนะคะแล้วก็ดูอาหนักๆแล้วก็พยายามในการรักษา
Buka tengok nak tengok.
แล้วมันหายจริงๆค่ะเกือบ
Eh?
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าถ้าตีว่าตอนนี้คือการใช้งานมือนี่คือเกือบปกติทุกอย่างค่ะแค่มันจะมีอาการ
Oh, beli kok. Kalau isa.
เวลา หนักๆเกิน
Ada nama tengok ada apa
ไปมันก็จะมีแบบ รู้สึกชาบ้างแต่มันอยู่ในเกณฑ์ที่ทนได้รู้สึกมันมีแมลงแบบไต่เบาๆมีหนอนแบบยุกยิกยุกยิกเบาๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ทนได้คือซึ่งต่างจากก่อนหน้านั้นมาก
Eh, pulau. Yang
ซึ่งต้องอยู่ในน้ำร้อนหรืออะไรตลอดเวลาอย่างเงี้ย อืมอัลฮัมดุลิลละอัลฮัมดุลิลละ ก็โม้กัน พอสมควรเนาะคือได้รู้ด้วยว่าหายไปไหนอะไรเงี้ยเออก็ เดี๋ยวเราจะกลับมาค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่นะขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่ดูอาให้นะคะเราต้อง
Oh,
ดูอาให้กันและกันนะคะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักเที่ยงกันเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันบ่อยๆค่ะ อย่าลืมกดแบบ กดถูกใจกดแวะเข้ามาหาบ้างเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เฟซเขาไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่นะแต่ถ้าเราแบบคอมเมนต์ถูกใจอะไรเพจไหนบ่อยๆอ่ะ มันจะขึ้นมาเองนะคะทุกคนมันจะขึ้นมาเอง
เรียนติดดาว
ใช่ติดดาวทำดีละใครอยากกินผักก็ทักมาได้นะอยู่ไกลก็ส่งได้นะ ส่งได้ครับเพราะว่าเออลองเอามาใส่ถุงนะคะผูกตั้งไว้สามสี่วันนี่คือยังสดเลยยังเหมือนกับเด็ดจากต้นนะคะ
แล้วตีตีตีก็สองตัวนะ
อืม
อันตี
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ว่างๆจะพาไปไลฟ์ ดูสวนผักนะคะ
โอ้ยตกใจ
อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันเนาะตอนนี้คือตอนนี้ตอนที่ตอนที่ป่วยเนี่ยคือน้ำหนักมันดีขึ้นไปถึงเจ็ดสิบสองแล้วก็พอได้ทำงานตอนนี้คือลงละเหลือหก
ฮะ
หกสิบเจ็ดกว่ากว่าหกสิบเจ็ดจุดกว่ากับสี่สิบ หกจุดแปด
Oh yang semua buku apa tengok tak cuba.
แล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยว ตั้งใจอ่ะค่อยๆอ่ะค่อยๆลดเนาะค่อยลดจะได้แบบมีความสุข
Nasi so.
อ่า โอเคถ้างั้นไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากๆจะได้กินเหล้าไข้ร่อนนะคะสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
Oh, nasi so.
อันตี้ปิดไลฟ์ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ